โอเค จะเริ่มไงดี คือจะเริ่มยังไงดีเนาะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อืม นี่ผมเอง Mighty เอ่อผมคงไม่ได้อัพวิดีโอลง channel นี้นานจนผมแทบจะไม่ชินเลยว่าแบบ เออ ว่าเมื่อก่อนเราเคยเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> เออ มันเหมือนมันลืม fact ข้อนี้ไปเลยนะฮะ แล้วก็หายไปนานมากๆเลยแหละเนาะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับผมนะครับ ในช่วงหลายๆปีที่หายไป ก็ อืม ตั้งคำถามดีๆดีกว่าว่าทำไมถึงหายไป ตอนนั้นผมหายไปเพราะว่าแบบชีวิตผมก็ค่อนข้างมีความสุขมีความ happy แล้วผมก็คือผมไม่แน่ใจกับตัวเองว่าแบบการกลับมาทำ channel อ่ะมันจะทำให้ผมมีความสุขไหมเว้ยผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออผมมีตรงนั้นของผมแล้วในชีวิตที่มีความสุขของผม ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ผมแบบไม่ไม่อยากกลับมาทำ YouTube เพราะว่าแบบมันมีหลาย ๆ เรื่องที่ผมไม่ได้เล่าตอนทำ YouTube แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบดีสักเท่าไหร่ มันก็เป็นเรื่องเลวร้ายหลาย ๆ เรื่องที่ผมได้ไปเผชิญในช่วงการทำ YouTube มันเลยทำให้ผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวการทำ YouTube มาก ๆ เลย ซึ่งเรื่องนี้ผมไม่ไม่ได้มีความกล้ามากพอจะออกมาพูดกับทุกคนให้ทุกคนรู้ว่าแบบเออว่าว่าเออผมไปเจออะไรมาบ้างเนาะแล้วก็ในชีวิตส่วนตัวผมอะผม happy ผมมีความสุขดีมากเลยแหละตอนนั้นน่ะ นะ ถ้าถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ <laughs> ก็หนักเอาเรื่องเลยนะครับ ชีวิตตอนนี้หนักคือหลาย ๆ คนที่ตาม channel นี้มานานก็คงจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ Mighty ทำไมแบบว่าทำไมดูแบบพี่แบบเป็นคนที่มีปัญหาชีวิตเยอะเนาะว่าไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเพราะอะไรเนาะแต่ก็แบบเหมือนแบบมันน่าจะเป็นชะตาอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบผมน่าจะต้องมาเจอกับ อะไรหลาย ๆ อย่างที่ ที่มันมักจะชอบแบบ เอ่อเป็นปัญหาที่ มันมันช็อกกันเนาะเจอแล้วแบบมันค่อนข้างจะแบบทำให้ผม traumatize ในอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ก็มันก็มีเรื่องดี ๆ ในในเรื่องแย่ ๆ ที่เกิดขึ้นหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะผมก็เรียนรู้ที่จะเติบโตไปกับมัน พูดถึงข่าวร้ายที่อยากมาแจ้งให้วันนี้ให้กับแฟน ๆ ทุกคนนะครับ นั่นก็คือเราอาจจะ จะพูดยังไงดี เรียกว่าแบบเหมือนกับเราแทบจะ remake channel นี้ทั้ง channel เลยอะจากที่มันมันมันเคยเป็นแบบในแบบที่เรารู้จักใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการแบบทำเกม หรือไม่ว่าจะเป็นการแบบเล่าประวัตินักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะ ใครที่ตามมาตั้งแต่สมัยภาคสมัยอะไรเงี้ย ผมบอกเลยว่าคลิปนี้น่าจะเป็นอีกอันหนึ่งที่ heartbreaking นะ เพราะว่าแบบ เออผมอาจจะไม่ได้ทำคอนเทนต์พวกนั้นอีกแล้ว คือผมรู้สึกว่า channel เราอะมัน มันแบบ ค่อนข้างที่จะทำตามคนดูมากมากๆเลยในช่วงหลายๆปีที่ผ่านจริงๆตั้งแต่ช่วงมันเริ่มต้นเลยดีกว่าคือแบบเหมือนกับผมก็ทำในสิ่งที่ผมชอบแต่คือแบบมันก็ relate กับสิ่งที่คนดูเขาต้องการและชอบและเขา request มาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเออผมไม่เคยถามตัวเองว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไรเนาะ ผมก็เคยได้ทำ channel แบบเนี้ยที่แบบเป็นแบบว่า ทำวิดีโอคอนเทนต์ที่เราต้องการออกไปผลตอบรับมันก็ดีมาโดยเสมอซึ่งผมก็ happy แต่ในช่วงชีวิตผมตอนนี้ผมขอแบบบอกแจ้งก่อนเลยว่าด้วยสภาพจิตใจของผมตอนนี้ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตผมตอนนี้ซึ่งผมขอบอกเลยว่ามันหนักมากนะครับถ้าให้พูด แบบ เหมือนจะดู soft แต่ก็อาจจะรุนแรงหน่อยก็คือสองวันเนี้ยผมเกือบเกือบตายเกือบไม่รอดมานะครับแต่ก็ เหมือนแบบมันมันยังกลับมาได้เนาะแบบผมผมก็มีความเชื่อว่าแบบชีวิตคนเราเมื่อแบบเมื่อผ่านจุดเฉียดตาย มันจะทำให้เราแบบว่า มองโลกใบนี้ใหม่มองชีวิตใหม่แล้วก็แบบเติบโตแล้วก็เอ่อได้ได้เห็นแบบ ได้เหมือนกับเราได้เริ่มต้นใหม่ว่าแบบเออเราแบบกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งเราได้กลับมารักตัวเองเราได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบ เอ้ยมัน มันไม่คิดว่าเราจะสามารถแบบคือแบบผมมีคำพูดหนึ่งในหัวเสมอมาว่าแบบบางครั้งเรื่องเลวร้าย ที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตเราอ่ะมันอาจจะเปลี่ยนเราให้กลายเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดก็ได้แล้ว มันเกิดขึ้นกับผมเว้ย คือ วันแรกที่เกือบตายเนี่ยก็ก็หนักแต่เหมือนไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยกับกับวันนั้น พอวันที่สองมาหนักเหมือนกันแต่อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มเหมือนกับเริ่ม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 มีสติกับตัวเองเหมือนแบบเราเริ่มเรียนรู้แล้วว่าแบบ เฮ้ยมัน เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ว่ะ คือผมก็ไม่ได้จะชมตัวเองเลยคือผมก็แบบพยายามรู้ผมก็รู้ตัวเหมือนกันแหละว่าแบบเอ้ยผมก็ไม่ได้เป็นโง่ขนาดนั้นเลยเงี้ยผมก็เลยมาคิดกับตัวเองว่าแบบ เฮ้ยเราเราจะเราจะปล่อยให้ตัวเองเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะเว้ยเราเราเราจะแบบ เราจะทำร้ายตัวเองอย่างนี้ต่อไปอีกไม่ได้แล้วนะผมก็เลยคิดกับตัวเองว่าแบบโอเคงั้น มันต้องทำอะไรสักอย่างอ่ะเออซึ่งผมแบบ ได้ ใช้ชีวิตกับการที่เรียกว่า แบบถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างไม่น่ารอดแล้วล่ะอะไรเงี้ยชีวิตผมแบบมันมันมันอยู่ในช่วงแบบอย่างนั้นมาเยอะมาก ซึ่งเอ่อ เมื่อสองวันก่อนเนี่ยมันก็คือโมเมนต์ประมาณนั้นเลยคือแบบว่า เฮ้ยถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างจะไม่รอดแล้วนะ อย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปตายแน่ๆตายอย่างเขียดแน่ๆเพราะฉะนั้นแบบเอ้ยเราต้องเราต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่ตัวเราเองแล้วในระหว่าง process นั้นที่ทำเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันมันมีอะไรบางอย่างที่แบบมัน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 ปิ๊งขึ้นมาในหัวผมอะเหมือนอยู่ดีๆแบบเอ้ยพอเราเหมือนเหมือนพอเรา figure out เรื่องนึงแล้วแล้วแล้วผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เราแบบ เข้าใจตัวเองมากขึ้นเราเข้าใจชีวิตตัวเองมากขึ้นเรามีแรงบันดาลใจมีพลังงาน energy ที่ ไม่รู้ว่ามันหลุดมาจากไหนเก็ตปะผมไม่รู้ว่ามันหลุดมาจากไหน และมันเป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นเราจะพูดถึงข่าวดีต่อใน channel นี้เอาล่ะข่าวร้ายจบไปแล้วนั่นก็คือเราอาจจะไม่ได้มีวิดีโอแบบคลาสสิกให้ดูกันอีกแล้วนะคือเราอาจจะไม่ได้มีแบบคอนเทนต์แบบเก่าๆอย่างนั้นให้ดูอีกแล้ว ข้อดีคือผมรู้สึกว่า ตั้งแต่ผมทำ channel มาเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมเป็นตัวเองน้อยมาก น้อยแบบน้อยมากๆเลย แล้วผมแบบได้ได้ทำแบบในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเนี่ยค่อนข้างน้อย น้อยแบบน้อยสุดๆเลย ผมก็เลยแบบคิดกับตัวเองว่าเอ้ยความจริงแล้วเราอยากทำอะไรนะ เราแบบเราเป็นใครกันแน่ เหมือนผมตั้งคำถามตัวเองว่าสุดว่าเราเป็นคนยังไง เราเป็นใครเนาะ ซึ่งไอเหตุการณ์เลวร้ายที่มันเกิดขึ้นกับผมเนี่ย มันก็ ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเยอะ คือผมแบบ ผม ผมแบบทำอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งแบบผมไม่คิดว่าเอ้ยผม ผมจะสามารถทำมันได้ คือแบบโอ้ยผมแบบ ผมพัฒนาตัวเองไปเยอะมาก คือแบบในช่วงไม่กี่วันนี้ผมรู้สึกว่าแบบเอ้ยมัน หลายๆอย่างมันมันเปลี่ยนแปลงแล้วมันมันดีขึ้นกับตัวผมมาก ผมก็เลยแบบว่าโอเค เหมือนแบบเรา พอเราทำได้อะมันทำให้เรากลับไปนึกย้อนถึงตอนที่เราคิดว่าเอ้ยเราอยากจะทำวิดีโอพอดแคสต์ ช่วยเหลือคนที่เขาเป็นซึมเศร้า คือผมก็เคยรับรับการแบบดูแลคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามามานาน ถ้าใครก็ตามติดตาม channel นี้จะรู้ว่านอกเหนือจากผมทำทำคลิปลง channel นี้แล้วเนี่ย เบื้องหลังคือเวลาไปเจอคนคุยใน Discord ผมเนี่ยนะครับ ทุกคนที่เข้าไปใน Discord เนี่ย ผมเริ่มที่จะช่วยเหลือผู้คนตั้งแต่อายุประมาณ สิบเจ็ด ตอนนี้ผมอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ดจะยี่สิบแปด แล้ว ก็คือแบบเกือบจะสิบปีแล้วนะที่แบบผมทำตรงนี้มาแล้วแบบผมก็ช่วยเหลือคนมาเยอะมาก แต่ผมก็ต้องยอมรับแฟกต์ความจริงว่า โอ้โห มันเหนื่อยมากอะมันบั่นทอนผมมาก แล้วแบบผมแบบ ผมเป็นคนจิตใจดีนะ แต่แบบถึงอย่างนั้นอะมันทำให้ผมเครียดจนแบบโอ้ผมแทบจะเป็นบ้าไปเลยช่วงหนึ่งอะ รถไฟผ่านนี่เป็นอะไรที่คลาสสิกของ channel นี้นะว่าไหม ขอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันผ่านไปก่อน โอเคไปละ ผมก็เลยคิดว่าเราจะกลับมาทำ YouTube แต่เราอยากจะเน้นไปในการที่แบบพูดคุยเรื่องปัญหาชีวิตคน อาจจะส่วนใหญ่เนี่ยมันน่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการเล่าเรื่องปัญหาชีวิตผมมากกว่า แล้วผมเอาตัวรอดจากมันมาได้ยังไง แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีปัญหาที่เป็น common เหมือนกัน และผมคิดว่าไอตัว วิดีโอตัวเนี้ย ผมก็อาจจะไม่ได้คาดหวังว่าให้วิวมันเยอะ แต่ผมก็คาดหวังว่ามันจะมีประโยชน์ต่อใครสักคน อาจจะเป็นสักร้อยวิวก็ได้ แต่ขอให้ร้อยคนนั้นเขาแบบ ได้ประโยชน์อะไรจากมันจริงๆ แล้วแบบว่า แบบอาจจะช่วยชีวิตเขาได้ ซึ่งผมมาคิดกับตัวเองหลังๆแล้วว่าแบบแบบผมมาอยู่ในจุดที่ผมรู้สึกว่าเอ้ย เรายังต้องการจะพิสูจน์อะไรอีกเหรอวะ คือแบบทั้งยอดวิว ทั้งชื่อเสียงที่เคยมีมาในอดีต หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องการเงินหรือทุกอย่าง ผมก็มานั่งคิดกับตัวเองว่าแบบ มันไม่ได้ทำให้ผมมีความสุขเลยอ่ะ เออ ผมคิดเหมือนกันนะว่าถ้าผมกลับมาทำ channel นี้อยากจะทำให้มันแบบ เอ้ย มันบูม หรืออาจจะทำให้มันแบบ อืม กลับมา active เหมือนเมื่อก่อน โดยใช้คอนเทนต์ที่แบบว่า เออ มัน มันช่วยในเรื่องนั้นก็ทำได้ คือผมก็มีไอเดียแล้วแบบ ผมก็ช่วยเหลือเด็กๆหลายๆคนที่แบบเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็อยู่เบื้องหลังหลายๆ channel <laughs> แต่ก็มาคิดกับตัวเองว่า เอ้ย แต่ถ้าเป็นเราเองอะ เราถามตัวเองด้วยว่าเรา เราอยากทำอะไรจริงๆวะ เรา เราอยากจะทำอะไร เราอยากจะเป็นคนแบบไหนอะ ผมก็เลยมานั่งคิดกับตัวเองว่าแบบ ผมมีแรงบันดาลใจว่าแบบ ผม figure out ได้เมื่อวันก่อนว่า ผมอยากเป็นเหมือนต้นไม้ที่แบบว่า เรามีรากที่แข็งแรง foundation ที่แข็งแรง และเราสามารถที่จะแบบแผ่กิ่งออกไปได้กว้างอะ get ปะ แล้วแบบว่าก็มีคนหลายๆคนที่ไม่ว่าจะมาหลบแดดมาพึ่งพา หรืออาจจะเหมือนเป็นลูกนกที่แบบมามาอยู่แบบตรงก้านตรงรังมาทำรังอะไรอยู่ตรงเนี้ย ผมแม่งโคตรได้แรงบันดาลใจจากตรงนี้เลยเว้ยผมไม่รู้ว่าคนส่วนใหญ่จะจะเข้าใจความติดตรงนี้ของผมไหมนะ แต่แบบ ผมแบบเหมือนผมแบบปิ๊งแล้วผมแบบ เฮ้ย อยากทำอย่างนี้ว่ะ เริ่มเลยดีกว่ามา เรามาลุยกันเลยดีกว่า แต่ก็อาจจะไม่ได้ลงไปแบบให้คำปรึกษาตัวต่อตัวเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว เพราะแบบ <laughs> มัน สิบปีมันเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยจริงๆนะฮะ แต่ก็ถ้ามันมีอะไรฉุกเฉินจริงๆ ผมว่าผมก็คงอาจจะห้ามใจตัวตัวเองไม่ได้ลงไปช่วยอยู่ดี แต่ก็แบบเออ ก็จะพยายามแบบ พยายามทำให้สิ่งที่เราอยากทำอ่ะ มันได้ทำจริงๆรอบนี้ มันมีหลายอย่างที่อยากทำเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสอนภาษาอังกฤษ เพราะว่าแบบมันมีแบบคนที่ผมรู้จักช่วงหลังๆเนี่ย ที่อยากพูดภาษาอังกฤษเป็นแต่แบบเหมือนแบบเหมือนเขาไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอ่ะ แล้วแบบเหมือนทุกคนบอกผมเป็นเสียงเดียวกันว่า เอ้ยพี่ พี่เป็นคนที่สอนเข้าใจง่ายมากนะ พี่เป็นคนที่สอนดีมาก ผมก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยทำไมเราไม่ลองทำตรงนี้ดูวะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะทุกคน ผมขอโทษจริงๆนะ ที่ผมอาจจะยังเอ่ออธิบายไม่ได้ทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมบ้าง แล้วก็เรื่องราวหลายๆอย่างในชีวิตที่มันเกิดขึ้นของผมเนี่ยในช่วงนี้มันค่อนข้างหนักเลยทีเดียวแหละ ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็หลายๆปีมันก็มีความสุข แล้วก็มีความยากลำบากเหมือนกันนะครับ ก็ไว้รอวันไหนว่างๆ เดี๋ยวจะทำคลิปเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วผมหวังว่าคนที่ฟังก็อาจจะได้บทเรียนอะไรจากมัน แล้วก็เข้มแข็งขึ้นไปด้วยกัน ตอนนี้เนี่ย Mighty จะเป็นคนที่เรียกว่าไงดีนะ ต้นไม้ที่ให้ทุกคนมาพักพิงแล้วก็ทำให้พวกเขาไม่ต้องรู้สึกเหมือนเขาต้องอยู่คนเดียวอะเนาะทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนกับว่าอย่างน้อยก็มีใครสักคนแคร์เขามีใครมาพูดอะไรเขาฟังให้กำลังใจพวกเขา ผมรู้ดีผมเข้าใจแล้วว่าการที่แบบมันรู้สึกโดดเดี่ยวมันมันแย่ขนาดไหน แล้วบางทีผมอาจจะไม่ได้ใช้ความสามารถตัวเองในในที่ที่ถูกที่ สุดท้ายเราก็กลับมาที่บ้านของเรา channel นี้ แล้วก็แล้วเจอกันนะครับทุกคน ผมกำลังชั่งใจอยู่สองเรื่องนะครับ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้อยากให้คนช่วยตัดสินใจหน่อยว่า เราจะเปิด channel ใหม่เพื่อทำทำคอนเทนต์แนวนี้โดยเฉพาะดีไหม แล้วเราทิ้งให้ channel เนี้ยมันเป็นแค่ความทรงจำและเป็นเหมือนกับ trophy ของผมแล้วกันนะ เป็นเหมือนกับถ้วยรางวัลของผมที่ผมแบบกหันกลับมามองมันแล้วมันจะดีใจมันเสมอ เพราะว่าตอนนี้คือแบบว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยมัน channel นี้มันอิ่มตัวมากเลย แล้วมันก็ดีแล้วที่มันเป็นอยู่อย่างแบบนี้ ผมก็กำลังคิดว่าเอ้ยเราจะเริ่มต้น channel ใหม่ดีไหม เพราะว่ามันจะมีเรื่องของการแบบเอา short เอาอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเอ่อแล้วไม่ใช่แค่นั้น อีกเรื่องนึงคือตอนนี้เรามีหนังสั้น ซึ่งทำเสร็จไปแล้วเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหนังสั้นที่ดี แล้วก็ สนุกมากๆ ผมทำเองแล้วผมมีความสุขเองมากๆ แล้วผมก็แบบ รู้สึกว่าอยากปล่อยหนังสั้นเรื่องนี้มาก แต่ด้วยความที่ว่าปัญหาชีวิตผมตอนนี้ผมเลยไม่ค่อยแน่ใจว่าอยากจะปล่อยมันออกไปไหม เพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ depressing มันค่อนข้างจะรุนแรง แล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบเอฟเฟกต์ความรู้สึกของผมเมื่อผมได้ดูคือเหมือนแบบว่า คือผมผมระหว่างที่ผมกำลังตัดตัดคลิปนั้นอยู่เนี่ย ผมก็แบบ เหมือนเหมือนมันทำให้ผมร้องไห้บ่อยมาก มันทำให้ผมรู้สึกเครียดแล้วแบบ อึดอัดกดดันกับมันบ่อยมาก คือแบบเหมือนคุณดูหนังเรื่องนึงที่เป็นหนังเครียดอะแต่คุณดูซ้ำแล้วซ้ำอีกอะเออแล้วคือแบบไอ้หนังเรื่องนี้สคริปต์มันมันมันเครียดตั้งแต่ตอนมันออกมาแล้วเว้ย แล้วผมก็แบบ เหมือนผมแบบบั่นทอนกับไอ้หนังเรื่องนี้มาก มันมันรุนแรงมาก แต่ถ้าให้ผมพูดตรงๆนะสำหรับใจผมแล้วกันนะไม่ไม่นับคนที่จะดูนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบเป็น masterpiece ของผมเลยอะแต่ผมก็แบบ ไม่กล้าแล้วก็ยังไม่ไม่พร้อมอยากจะลงมันเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีคนอยากดูมากๆอะผมก็จะ ตัดสินใจ ตัดให้มันจบนะครับ แต่ถ้าทุกคนแบบว่า support ผมแล้วก็เออแบบเข้าใจผมก็เออช่วยบอกผมด้วยว่าเอ้ยพี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอ รอแบบพี่พร้อมก่อนก็ได้แล้วพี่ค่อยตัดก็ได้นะครับเพราะจริงๆอ่ะเหตุผลที่ผมไม่ลงคลิปอะไรเลยหรือกำลังรอเป็นหลายอาทิตย์หลายเดือนหลายปีเนี่ย เพราะผมกำลังรอไอ้หนังสั้นเรื่องนี้ให้จบสักทีเพราะว่ามันมันมันโดนทำสองรอบแล้วด้วยนะมันมีหนังรอบแรกเป็นเรื่องแรกที่แบบเสร็จแล้วเหมือนกันแต่ไม่ได้ลง แล้วก็หายไปแล้วด้วย <laughs> รีคอมแล้วหายไปแล้วตอนนี้ กับหนังเรื่องที่สองที่ดีเหมือนกันก็คือเรื่องนี้ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะครับแต่ก็ คือตั้งใจจะให้มัน ให้มันมาอยู่ใน channel นี้แล้วพอหลังเราจะออกออก channel นี้แล้วเนี่ย มันแบบเราจะได้เดินหน้าทำคลิปกันต่อแต่ด้วยความที่ว่าไอ้หนังเรื่องนี้มันไม่เสร็จสักทีแล้วก็แบบมันยิ่งทำยิ่งตัดยิ่งบั่นทอนยิ่งแบบยิ่งเครียดยิ่งจะเป็นบ้าอะไรเงี้ยแม่งแบบ เลยรู้สึกว่าแบบ โอเคงั้น งั้นรอก่อน <laughs> งั้นพอดไปก่อนแล้วกันนะแล้วรอแบบว่าเอ้ยถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่เราค่อยเออ เราค่อยกลับมาแบบทำให้มันเสร็จนะฮะ ก็ขอโทษคนดูทุกคนด้วยนะครับที่หายไปนานแล้วผมขอสัญญาว่า ต่อจากนี้เราจะอัปเดตคลิปนะครับประมาณอาทิตย์ละครั้งเพราะว่าคอนเทนต์ที่จะทำต่อจากนี้มันตัดไม่ยากเลย มันยากตรงสคริปต์มันคือตัวผมนี่แหละว่าผมจะจำเนื้อเรื่องมันได้ไหมเนาะก็ไม่ยากนะครับเราอาจจะมีคลิปให้ดูอาทิตย์ละสองครั้งหรือเอ่อประมาณแบบว่าสองอาทิตย์ครั้งเออน่าจะสองอาทิตย์ครั้งมากกว่าเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ คอย support นะครับคอยเป็นห่วงแล้วก็คอยติดตามกันมาถึงขนาดนี้นี่เราอยู่กันมาจะแบบสิบกว่าปีได้แล้วเนาะ channel เราเนาะก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าเวลาจะผ่านไปไวขนาดนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับนะขอโทษจากใจจริงที่หายไปที่แบบ แช่แข็ง channel ตัวเองไว้เกือบ สี่ห้า ปีได้นะครับเนาะ ก็แล้วเจอกันรักทุกคนมากๆนะครับนะ ใครอยากให้กำลังใจอยากมาเจออยากมาพูดคุยกับผมก็เชิญที่ Discord ขวาบนของตัว Channel เรานะครับมันฟรีเนาะ สามารถเข้ามาได้แล้วก็ มาเล่น Warhammer กันได้นะ